พามาชมสวนละไมนะคะโอ้ยน่าสงสารมากเลย มันแห้งมากเลยนะคะ ลูกเล็กค่ะ ลูกยังเล็กอยู่เลยนะคะ ปกติก็จะเริ่มเหลืองแล้วนะคะ เมื่อปีที่แล้ว แต่ปีนี้ยังเขียวอยู่เลยนะคะ ก็น่าจะได้กินผลช่วงประมาณมิถุนากรกฎานะคะนี่ หรือไม่งั้นก็จะประมาณกลางปลายปลายพฤษภาค่ะ มีอยู่ต้นหนึ่งนะคะอ๋อมีมีมีต้นเมล็ดที่งอกขึ้นก็มีหลายต้นอยู่นะคะ แต่ให้ผลผลิตแค่ต้นเดียวนะคะ เราก็จะมาตอนกิ่งไว้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะมีต้นที่งอกใหม่ก็มีนะคะ แล้วก็บอนไว้ก็ไปปลูกที่อื่นด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้ต้นพันธุ์มันสูญไปนะคะ ต้นนี้รสชาติออกจะสามรสนะคะ ออกเปรี้ยวแล้วก็หวานนะคะ แล้วก็ติดเค็มนิดๆนะคะรสชาติดีมากค่ะ มีอยู่ต้นเดียวนะคะ ที่รสชาติดีแต่ลูกก็จะ ไม่ใหญ่มากเหมือนที่เขาเอามาขายกันนะคะ ไม่ใช่มะไฟนะคะ แต่เป็นละไมนะคะ ละไมเอามาจากภาคใต้นะคะ ได้ได้พันธุ์มาจากทางภาคใต้นะคะ พี่น้องชาวภาคใต้นี้ก็จะเป็นคนที่โชคดีเนาะ จะมีพันธุ์พืชที่หลากหลายมากเลยนะคะ เราก็มีญาติพี่น้องอยู่ทางโซนนั้นนะคะ เราก็ได้มานะคะ ก็เอามาปลูกไว้นะคะ ก็ ก็ก็ดกดีนะคะ ดกทุกปีเลยนะคะ ไม่ไม่ได้เว้นนะคะ ปกติไม้ผลนี้คือ ก็จะมีผลผลิตปีเว้นปีนะคะ ก็จะสะสมอาหารหนึ่งปี แล้วก็ปีต่อไปถึงจะติดนะคะ อย่างอย่างลำไยอยู่ที่หน้าบ้านนะคะ ก็จะเป็นพันธุ์อีดอ แต่ว่ามันก็จะติดติดบ้างไม่ติดบ้างนะคะ เพราะว่ามีไฟอยู่หน้าบ้านนะคะ ติดถนนก็เลยจะมีปัญหาเรื่องแสงด้วยนะคะ แสงมีปัญหาแต่ตัวนี้ก็จะติดแรงนะคะ มีต้นเดียวแล้วก็ ทนแรงนะคะ แต่ลูกไม่ไม่เต็มที่นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ดูแลนะคะ คนแก่อยู่บ้านเนาะ ก็ไม่มีใครดูแลนะคะ ก็ปล่อยไปตามธรรมชาตินะคะ แต่ก็ให้ผลดกทุกปีเลยนะคะ ผลดกมากนะคะ ยังยังเขียวอยู่นะคะ เขียวอยู่เลยนะคะ ก็น่าจะเป็นเดือนหน้าแล้วอาจจะเหลือง เหลืองๆให้เราเห็นนะคะ แต่ข้างล่างยังข้างบนเลยนะคะ ก็ ก็เริ่มจะให้ผลผลิตแล้ว ก็ดีใจนะคะ มาเห็นอย่างนี้ก็ดีใจมีความชอบนะคะ เป็นความสุขนะคะ เมื่อเนี่ย อืม มันก็แรงจัดจริงเนาะ ถ้าฝนตกมาหน่อยมันก็จะเขียวชอุ่มขึ้นกว่านี้หน่อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะให้น้ำค่ะ กลับมาดูแลแล้วในช่วงเมษานะคะ อย่างว่าแหละเราไปที่อื่นเราก็ไม่ได้ดูแล ถ้าเราอยู่ด้วยเราก็จะได้ดูแลพวก น้ำ ธาตุอาหารของเขานะคะ ดกค่ะ ดกมาก สูงนะนี่เนาะ อืม เป็นความสุขของชาวสวนค่ะ เมื่อเห็นผลผลิตออกมาแล้วก็มีความสุขเนาะ นี่ เราก็จะมาลองตอนกิ่งดูนะคะ เดี๋ยวเราจะเตรียมอุปกรณ์แล้วก็ขั้นต่อไปเราก็จะตอนกิ่งแล้วก็ขยายพันธุ์พืชนะคะ ทั้งแบบอาศัยเพศและไม่อาศัยเพศนะคะ ตรงนี้ เราอยู่กับสวนเราก็มีความสุขแต่ว่า เราก็ไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอกอยู่แล้วเนาะ ร้อนก็ร้อน สวยค่ะสวย ยิ่งถ้าสุกนะเหลืองเต็มต้นนี่อุ้ยสวยมากเลย สุก ถ้าสุกมากๆหน่อยก็จะหวานนะคะ ถ้าสุกไม่มากก็จะออกเปรี้ยวนะคะ เราก็จะรอให้สุกเต็มที่นะคะ แล้วก็จะเก็บนะคะ ก็จะเก็บ นะคะ